สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้กิฟและทีมงาน HOMENAYOO มาอยู่กันที่ย่านบางโพนะคะ วันนี้จะพามาชมโครงการ Chapter One Shine Bangpo จากพฤกษาพรีเมียม ที่ตอนนี้เนี่ยโครงการเขาสร้างเสร็จแล้ว แล้วก็มีลูกบ้านเนี่ยเข้าอยู่กันแล้วบางส่วนค่ะ โดยจุดเด่นของโครงการนี้นะคะ คือสามารถมองเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็รัฐสภาแห่งใหม่ได้ พร้อมส่วนกลางที่เขาทำออกมาสวยแล้วก็ครบครันเลยทีเดียวค่ะ โดยที่ตั้งของโครงการจะอยู่ติดถนนประชาราษฎร์สายหนึ่ง เป็นทำเลที่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกค่ะ ไม่ว่าจะไปงามวงวาน ติวานนท์ จรัญสนิทวงศ์ และยังใกล้ทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก ที่สามารถวิ่งเข้าเมืองไปทางจตุจักรสะพานควายอารีได้สะดวก ส่วนคนที่ใช้รถสาธารณะก็สะดวกเช่นกันค่ะ เพราะตัวโครงการเนี่ยใกล้ MRT บางโพในระยะทาง 600 เมตร สามารถเชื่อมต่อไปยังบางซื่อแกรนด์สเตชันซึ่งจะพร้อมใช้งานปีหน้า และจะกลายเป็นศูนย์กลางคมนาคมขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกค่ะ จุดเด่นอีกอย่างของทำเลตรงนี้นะคะ คืออยู่ใกล้สถานศึกษาหลายแห่งมากๆ ที่ใกล้โครงการในระยะที่เดินไปเรียนได้เลย ก็จะมีโรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ รอบๆ ก็จะมีโรงเรียนเซนกาเบียน โรงเรียนราชินีบน โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ก็อยู่ในระยะที่สามารถเดินทางไปเรียนได้สะดวกค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะ รอบๆเนี่ยก็ครบครันเลยทีเดียว ทั้งใกล้ตลาดศรีเขมา ซึ่งจะมีทั้งร้านอาหารและก็ร้านสะดวกซื้อ ตัวโครงการไม่ไกลจากเกตเวย์บางซื่อ สุพรีมคอมเพล็กซ์ เซ็นทรัลลาดพร้าว ตลาดนัดจตุจักร บิ๊กซีวงสว่าง โลตัสบางซื่อ และ The Mall งามวงวานค่ะ โครงการ Chapter One Shine Bangpo นี่นะคะ จะมีทั้งหมด 2 อาคาร แบ่งเป็นอาคารพักอาศัยสูง 33 ชั้น และเป็นอาคารจอดรถพร้อม Garden Facility 5 ชั้น บนที่ดินประมาณ 3 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวา มียูนิตพักอาศัยทั้งหมด 607 ยูนิต และที่จอดรถ 251 คัน หรือประมาณ 46%ส่วนการออกแบบสไตล์ของโครงการนี้เขาเรียกว่า Modern Chinese เรียบง่าย คลาสสิก และโปร่งสบาย เนื่องจากย่านบางโพตรงนี้เนี่ยจะเป็นย่านคนจีนค้าไม้เก่าแก่นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณทางเข้าโครงการแล้วนะคะ ซึ่งทางเข้าเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนประชาราษฎร์สายหนึ่ง จะใช้ทางเข้าร่วมกับโครงการข้างๆ ก็คือโครงการ Chapter 1 4 ค่ะ ส่วนป้อมรปภของโครงการ Chapter One Shine Bangpo เนี่ยนะคะ จะอยู่ถัดเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะมีป้อมรปภแล้วก็มีกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้ ส่วนรั้วกั้นไม้กระดกเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าทางเข้าอาคารจอดรถค่ะ ตรงนั้นเนี่ยลูกบ้านจะต้องใช้คีย์การ์ดแตะเพื่อเข้าไปด้านในค่ะ และสำหรับส่วนกลางของโครงการนี้นะคะ ก็ให้มาเยอะพอสมควรเลย จะแบ่งออกเป็นส่วนกลางทั้งหมดหลักๆ 3 จุดนะคะ คือที่อาคารพักอาศัยจะมีส่วนล็อบบี้กับส่วนสาธารณะที่ชั้น 1 แล้วก็ที่ชั้น top floor เนี่ยก็จะมีส่วนกลางหลักที่ชั้น 32 กับชั้น 33 และส่วนกลางอีกจุดเนี่ยจะอยู่ที่อาคารจอดรถชั้น 5 ค่ะ เดี๋ยวกิ๊ฟพาไล่ดูกันไปทีละส่วนนะคะ เข้ามาด้านในโครงการนะคะ จุดแรกเนี่ยจะเป็นล็อบบี้ค่ะ พื้นที่ส่วนกลางจุดแรกนะคะ โดยด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุด drop off ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นพื้นที่ drop off ในร่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่รถโดยสารมาส่งลูกบ้านก็สามารถจอดแล้วก็ส่งลูกบ้านได้เลย โดยไม่ต้องกลัวว่าจะเปียกฝนค่ะ พอเราเข้ามาด้านในตัวโถงล็อบบี้นะคะคุณผู้ชม ล็อบบี้ของโครงการนี้เนี่ยจะเป็นความสูงแบบ double volume นะคะ อยู่ที่ 5.5 เมตร เข้ามาส่วนแรกก็จะเป็นเคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลอยู่นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายและฝั่งขวามือเนี่ยจะจัดเป็นชุดที่นั่งรับรองเป็นโซฟาชุดใหญ่ ๆ เลย การตกแต่งของโถงล็อบบี้จะใช้สีขาวค่ะ เป็นโทนที่สว่างนะคะ แล้วก็ช่วยให้ดูสบายตาด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากล็อบบี้เนี่ยจะสามารถเชื่อมออกไปยัง sunken seat แล้วก็สวนด้านนอกได้ เราสามารถเปลี่ยนบรรยากาศออกไปนั่งรับลมข้างนอกก็ได้สบายๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ผนังทางฝั่งนี้เนี่ย ก็ยังทำเป็นกระจกทั้งหมดเลยทำให้ได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาในโถงล็อบบี้ได้เยอะ แล้วก็ทำให้เวลาเรานั่งพักผ่อนในล็อบบี้เนี่ยก็จะสามารถมองเห็นพื้นที่สีเขียวด้านนอกได้ดูสบายตาค่ะ ถัดจากตัวล็อบบี้หลักเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโถงทางเดินค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งฟังก์ชันออกเป็นห้องนิติบุคคล ห้อง mail room ห้องน้ำรับรองแยกชายหญิง แล้วก็ห้องซักรีดค่ะ ส่วนอีกด้านนึงเนี่ยก็จะเป็นส่วนของโถงลิฟต์ ซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้เนี่ยคือระบบรักษาความปลอดภัย เขาจะค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียวนะคะ คือต้องใช้คีย์การ์ดเนี่ยแตะเข้าออกส่วนกลางเกือบทุกส่วนเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโถงลิฟต์กันค่ะ ซึ่งลิฟต์ของโครงการนี้จะเป็นลิฟต์แบบล็อกชั้นนะคะ มีลิฟต์โดยสารทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็มี service lift 1ตัว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูส่วนกลางบนอาคารจอดรถที่ชั้น 5 กันค่ะ สำหรับส่วนกลางที่ชั้น 5 ของอาคารจอดรถเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจอดรถก็สามารถขึ้นลิฟต์จากอาคารจอดรถมาใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาจากอาคารพักอาศัย ก็สามารถเดินมาตามทางเชื่อมที่ชั้น 2 ได้ค่ะ ก็จะสามารถเดินมาได้สบายๆ ไม่ต้องอ้อมไปที่อาคารจอดรถนะคะ สำหรับส่วนกลางตรงจุดนี้นะคะ เขาจะเน้นเป็นพื้นที่ co-working space แล้วก็พื้นที่เปิดโล่งค่ะ เข้ามาส่วนแรกเราก็จะเจอเป็นตัวคอร์ดขนาดใหญ่นะคะ มีที่นั่งล้อมรอบเลย แล้วก็ผนังตรงนี้เนี่ยสูงมากๆทำให้ได้ความเป็นส่วนตัว ด้านบนมีช่องแสงทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่นั่งพักผ่อนสบายๆค่ะ ถัดเข้ามานะคะ ส่วนกลางหลักของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้อง co-working space แล้วก็มีสวนกับคอร์ตขนาดใหญ่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะทำให้ได้บรรยากาศที่ไม่เหมือนอยู่บนอาคารจอดรถเลยค่ะ ตรงกลางนะคะเขาก็จะลงต้นไม้ให้ แล้วก็รอบๆเนี่ยทำเป็นวางต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะทำให้เหมือนมีรั้วโดยรอบ ส่วนข้างๆก็จะมีเป็นพื้นที่ยกระดับขึ้นมา แล้วก็วางที่นั่งกับโต๊ะไว้ให้ค่ะ สามารถมานั่งพักผ่อนทานอาหารหรือพาเพื่อนมานั่งเล่นก็ได้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ติดกับพื้นที่คอร์ตตรงนี้เนี่ยก็จะมีสนามเด็กเล่นที่มีกระดานลื่นลงไว้ให้ แล้วก็มีโซนที่เงียบสงบหน่อยอย่าง meditation area แล้วก็โยคะค่ะ ลานโยคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องเดินลงจาก step สวนด้านบนนะคะทำให้มีความสงบเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นห้อง co-working space หรือว่าห้อง library room ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับตัว co-working space เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะทำเป็นโถงแบบ double volume ค่ะ มีชั้นลอยด้านบนด้วย บรรยากาศที่เขาทำมาแล้วก็โทนสีเนี่ยจะทำออกมาให้ดูอบอุ่นสบายตาค่ะ แล้วก็ผนังด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องเยอะทำให้มีบรรยากาศที่เหมาะกับการมานั่งอ่านหนังสือทำงานค่ะ ของที่เขาจัดมาให้เนี่ยก็จะเป็นพวกชุดโต๊ะเก้าอี้นะคะ จัดมาให้หลายชุดเลย เหมาะทั้งมานั่งทำงานคนเดียว หรือว่าถ้ามาเป็นกลุ่มเนี่ยก็สามารถมาใช้โต๊ะตัวยาวแบบนี้ได้ค่ะ ประมาณ 6-8 คนก็สามารถมานั่งทำงานด้วยกันได้ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะนั่งทำงานกันได้ยาวๆเลย เพราะว่าพื้นที่ตรงส่วนนี้เนี่ยเขาจะมีห้องน้ำรองรับไว้ให้บริการด้วยแยกชายหญิงค่ะ ขึ้นมาที่ส่วนกลางชั้น top floor นะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของโครงการนี้เลย แล้วก็เป็นข้อดีด้วย เพราะว่าจุดเด่นของโครงการนี้เนี่ยคือวิวแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นการยกส่วนกลางขึ้นมาไว้ที่ชั้นบนสูงๆเนี่ยก็ทำให้ลูกบ้านทุกยูนิตสามารถขึ้นมามองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ได้ค่ะ พอเราออกมานะคะที่ชั้น 32 เราจะเจอกับพื้นที่อเนกประสงค์โล่งๆ แบบนี้ค่ะ ทางขวามือนะคะก็จะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิง มีห้องอาบน้ำล็อกเกอร์ แล้วก็ห้อง steam ไว้ให้บริการค่ะ ขยับออกมาก็จะเป็นส่วนกลาง outdoor นะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool ขนาด6คูณ23.7 เมตร ข้างสระเนี่ยในร่มเขาก็จะมีจัดเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้มาให้แบบนี้นะคะ สามารถมานั่งดูเด็กๆเล่นน้ำได้ หรือว่าเอาขนมมานั่งทานตรงนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านในสระเนี่ยเขาก็จะมีเป็น Sunset Deck นะคะ วางเป็น Sunbed ไว้ให้แบบนี้ค่ะ หลายตัวเลย แล้วก็จะมีทางเดินที่เชื่อมไปจนเกือบถึงขอบสระอีกฝั่งเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเดินไปชมวิวตรงนั้นได้ แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะแยกเป็นสระเด็กไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นทางเดินที่เชื่อมขึ้นไปยังสกายฟิตเนสแล้วก็สกายเลาซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นที่นั่งนะคะสำหรับนั่งชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเฉลียงสำหรับนั่งชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย แล้วก็จะสามารถมองเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยากับรัฐสภาแห่งใหม่ได้ค่ะ ตัวห้องฟิตเนสของโครงการนี้นะคะเขาจะมีจุดเด่นตรงที่ใช้ผนังเนี่ยเป็นกระจกหมดเลยทำให้เราสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็วิวสะพานพระราม 7 ได้ ทำให้บรรยากาศในการออกกำลังกายเนี่ยดูโปร่งสบายนะคะถึงแม้ว่าขนาดห้องฟิตเนสเนี่ยจะไม่ใหญ่มาก อุปกรณ์ที่เขาจัดมาให้ก็ครบครันเลยนะคะมีทั้งดัมเบลนะคะเบาะปรับระดับได้มี multi machine จักรยานไฟฟ้าลู่วิ่งไฟฟ้า elliptical แล้วก็บอลโยคะค่ะ พอเราขยับขึ้นมาจากห้องฟิตเนสนะคะอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นส่วนของสกายเลาส์ค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในห้องสกายเลาส์เนี่ยนะคะก็จะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างเงียบๆค่ะเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหรือว่านั่งอ่านหนังสือได้ส่วนวิวของสกายเลาส์นี่นะคะก็จะเป็นวิวฝั่งในเมืองค่ะแต่ว่าผนังเนี่ยเขายังใช้เป็นกระจกรอบด้านเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะรับแสงธรรมชาติเข้ามาให้ห้องดูโปร่งสบายขึ้นค่ะ เอาละค่ะตอนนี้กิ๊ฟก็พาคุณผู้ชมชมรายละเอียดส่วนกลางกันไปครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของห้องกันต่อค่ะ ห้องในโครงการนี้จะขายเป็นแบบ Fully Furnished ความสูงฝ้าเพดาน 2.7 เมตร มีทั้งหมด 4 แบบค่ะ คือห้องสตูดิโอ พื้นที่ใช้สอย 22.1 ถึง 23.3 ตารางเมตร ห้อง One Bedroom พื้นที่ใช้สอย 28.6 ถึง 29.6 ตารางเมตร ห้อง One Bedroom Riverfront ขนาดพื้นที่ใช้สอย 44.55 ตารางเมตร และห้อง Two Bedroom Riverfront ขนาด 56.5 ถึง 56.6 ตารางเมตร ซึ่งข้อดีคือเกือบทุกห้องเนี่ยสามารถชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้หมด เพียงแค่เราเลือกฝั่ง Riverfront ทางทิศตะวันออก หรือว่า River View ทางทิศเหนือใต้เท่านั้นค่ะ สำหรับห้องของโครงการนี้จะขายเป็นแบบ fully fitted นะคะ ก็คือจะได้แทบเหมือนในห้องตัวอย่างทุกอย่างเลยยกเว้นของตกแต่ง ห้องที่เราจะพาชมในวันนี้เป็นห้อง one bedroom Riverfront ขนาดประมาณ 44 ตารางเมตรค่ะ ประตูทางเข้าของห้องเนี่ยจะได้เป็นบานสำเร็จสีขาวนะคะ มือจับก้านโยกแบบนี้ติดตั้งตามแนวไว้ให้ ส่วนด้านหลังบานประตูเนี่ยก็จะมีตัว stopper นะคะ ไว้กันประตูกระแทกผนังด้านหลังค่ะ พอเราเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเจอพื้นที่โถงกว้างๆเลย เชื่อมตั้งแต่พื้นที่ห้องครัวไปจนถึงห้องนั่งเล่นสำหรับห้องครัวเนี่ยจะได้เป็นครัวเปิดนะคะ เคาน์เตอร์เขาจะติดตั้งมาให้ตามนี้เลย top เคาน์เตอร์จะได้เป็นหินสังเคราะห์ค่ะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้นะคะ ก็จะมีแค่ซิงค์ล้างจาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบทำอาหารเนี่ยก็จะต้องซื้อเตาไฟฟ้ากับเครื่องดูดควันมาติดเพิ่มเองนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้เขาก็จะติดตั้งเป็น backsplash ให้แบบนี้เลย สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ส่วนพวกตู้ต่างๆนะคะ ที่เราเห็นก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ บานปิดผิวเนี่ยจะเป็นเมลามีนลายไม้สีขาวทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวบานพับเนี่ยจะเป็น soft close ทั้งหมดค่ะ ตัวตู้ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ ได้ตู้ได้ลิ้นชัก แล้วก็มีช่องวางไมโครเวฟด้านข้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับวางตู้เย็นค่ะ แล้วก็จะมีตู้ข้างๆเนี่ยนะคะ built-in มาให้ไว้สำหรับเก็บรองเท้าหรือว่าเก็บของกระจุกกระจิกเพิ่มเติมได้ค่ะ และเนื่องจากว่าเป็นครัวเปิดนะคะ จึงเหมาะที่จะทำอาหารเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับเตรียมอาหารค่ะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองน่าจะทำกับข้าวบ่อยหน่อย ก็สามารถที่จะกั้นห้องเพิ่มได้เพื่อกันกลิ่นควันนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกวัสดุดีๆค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้ห้องดูทึบได้นะ ติดกันค่ะกับพื้นที่ครัวก็จะเป็นชุดโต๊ะทานอาหารที่เขาจะให้มาตามนี้เลยนะคะ ระยะการใช้งานก็สามารถเลื่อนเก้าอี้เข้าออกได้สบายค่ะ ขยับมาจากพื้นที่ห้องทานอาหารก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ส่วนนี้เนี่ยทางโครงการเขาจะให้โซฟาผ้าแบบนี้นะคะ ขนาดประมาณ 2-3 ที่นั่ง ซึ่งไซส์นี้เนี่ยกำลังดีกับขนาดของห้องเลยค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเขาก็จะมีเป็นชั้นวางทีวีให้มาแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาเนี่ยจะเข้าชุดกันกับชุดครัวค่ะ ติดกับส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นระเบียง ซึ่งประตูระเบียงเนี่ยจะได้เป็นบานกรอบอลูมิเนียมสีธรรมชาติ และเป็นช่องแสงหลักของห้องค่ะ พื้นที่ระเบียงค่อนข้างกว้างเลยนะคะ สามารถวางเครื่องซักผ้ากับราวตากผ้าได้ ราวกันตกนะคะ จะเป็นเหล็กสีเทา แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีกริลบังสายตาทำให้ตัวอาคารเนี่ยดูเรียบร้อยขึ้น ส่วนคอมเพรสเซอร์แอร์เขาจะยกขึ้นไปไว้ด้านบนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้พื้นที่ตรงระเบียงเนี่ยได้เต็มที่ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของห้องนอน ซึ่งห้องนอนเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างมากเลยค่ะ ตัวประตูเนี่ยก็จะเป็นบานสำเร็จแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีตัว stopper มาให้เช่นกัน ฟังก์ชันในห้องนอนสามารถที่จะจัดวางเตียงขนาด king size ได้ แต่ว่าเตียงที่ทางโครงการเขาให้มาเนี่ยจะเป็น queen size นะคะ ก็จะวางตรงนี้แล้วก็มีพื้นที่เหลือข้างเตียงให้วางโต๊ะหัวเตียงได้ ส่วนปลายเตียงเขาจะมีเดินช่องสัญญาณกับปลั๊กไฟไว้ให้สำหรับแขวนทีวีบริเวณปลายเตียงค่ะ และจุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะคะของห้องนี้ก็คือจะได้ช่องแสงบานใหญ่เป็นบานเข้ามุมนะคะ สามารถ take view แม่น้ำเจ้าพระยาได้ ได้เป็นบานใหญ่เลย พร้อมหน้าต่างบานกระทุ้งที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ค่ะ ส่วนพื้นที่อีกฝั่งของห้องนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำแล้วก็มีพื้นที่สำหรับยืนแต่งตัว ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ตู้เสื้อผ้า built-in มาให้แบบนี้เลย บานเปิดเป็นกระจกใสสีดำ ด้านในเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น ราวแขวน 2 ชั้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีช่องวางของกับลิ้นชักให้นะคะ ไว้สำหรับเก็บของแยก ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นช่องเก็บของแบบโล่งๆ สามารถที่จะไว้เก็บพวกผ้าปูที่นอน ผ้าขนหนูหรือว่าหมอนได้ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ มีระยะให้ใช้งานตรงนี้เนี่ยกว้างพอสมควรเลย ติดกันนะคะก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำมาตรฐานเนี่ยจะได้ตามนี้เลยนะคะ ช่องแสงในห้องน้ำจะได้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งแล้วก็บานฟิกซ์ลูกฟักเป็นกระจกฝ้า เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าคนข้างนอกเนี่ยจะมองเข้ามาเห็น และความที่เป็นบานกระทุ้งเนี่ยเป็นข้อดีนะคะ สามารถเปิดระบายอากาศได้เลย ส่วนสุขภัณฑ์ที่ให้มาก็จะได้อ่างล้างมือทรงสี่เหลี่ยมยี่ห้อลาเวนส์ติดกันนะคะ ก็จะเป็นก๊อกน้ำยี่ห้อพรีมาแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีตู้เก็บของไว้ให้ด้วย ไว้สำหรับเก็บพวกอุปกรณ์อาบน้ำหรือว่าทิชชู่สำรองก็ได้ค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีกระจกเงาบานยาวติดตั้งมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกันจะเป็นสุขภัณฑ์ยี่ห้อคอตโต้ค่ะ ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระแล้วก็ที่วางกระดาษชำระ ระยะการใช้งานเนี่ยก็กว้างๆพอสมควรค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำซึ่งทางโครงการจะแบ่งพื้นที่แยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะ แต่ว่าจะไม่มี shower box ติดตั้งมาให้ แต่เราก็สามารถให้ช่างมาติดตั้งเองได้ หรือว่าจะติดเป็นม่านกั้นอาบน้ำก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ที่เขาติดมาให้จะเป็นฝักบัวแบบ hand shower นะคะ ยี่ห้อ American Standard ให้มาพร้อมถาดวางสบู่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะเดินระบบสำหรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ค่ะ ส่วนระยะสำหรับการยืนอาบน้ำเนี่ยก็กว้างพอสมควรเลยค่ะ ห้องตัวอย่างอีกแบบที่ยิบอยากพามาชมนะคะ จะเป็นห้องแบบสตูดิโอ เพราะว่าสตูดิโอเริ่มต้นของโครงการนี้เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 22 ตารางเมตร ซึ่งก็คือไซส์ของห้องตัวอย่างเลยค่ะ แล้วเนื่องจากว่าความสูงฝ้าเพดาน 2.7 เมตร กับแปลนที่เขาจัดมาเนี่ย ก็ทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างกว่าพื้นที่ใช้สอยจริงนะคะ นี่คือจุดเด่นของห้องสตูดิโอโครงการนี้ พอเราเข้ามาในห้องเนี่ยจุดแรกก็จะเป็นพื้นที่ครัวเปิด เคาน์เตอร์ครัวได้ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าสเปคเนี่ยก็จะเหมือนกับที่ห้องที่แล้ว แต่เขาจะมีเป็นช่องสำหรับวางเครื่องซักผ้าฝาหน้ามาให้ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นข้อดีเราจะได้ประหยัดพื้นที่ตรงระเบียงค่ะ ส่วนสเปคอื่นๆก็เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าจะมีขนาดที่เล็กลงตามไซส์ห้องนะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เขา built-in มาให้ค่ะคุณผู้ชม ด้านในมีราวแขวนชั้นวางแล้วก็ลิ้นชัก ส่วนด้านบนเนี่ยเนื่องจากว่าฝ้าเพดานสูงก็เลยมีพื้นที่สำหรับไว้เก็บของด้านบนเพิ่มค่ะ ติดกันก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำห้องนี้เนี่ยจะได้สเปคเหมือนห้องที่แล้วเลยนะคะ เพียงแต่ว่าห้องนี้เนี่ยเขาจะไม่มีหน้าต่างระบายอากาศ เพราะฉะนั้นเขาเลยติดเป็นพัดลมดูดอากาศมาให้แทนค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ พื้นที่ห้องนอนเนี่ยเขาจะมีเตียง Queen Size มาให้ เราจะเห็นว่าพอวางเตียงลงไปแล้วเนี่ยก็มีพื้นที่เหลือข้างเตียงทั้งสองฝั่งให้สามารถขึ้นลงเตียงได้สะดวก ส่วนฝั่งปลายเตียงก็จะมีเป็นชั้นวางทีวีแบบนี้ให้มาเหมือนกันนะคะ ระยะตรงนี้ก็สามารถเดินผ่านได้สบายๆค่ะ ขยับมาอีกหน่อยก็จะเป็นมุมสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนหรือว่าจะนั่งทานอาหารตรงนี้ก็ได้ค่ะ ทางโครงการจะมีโซฟาขนาด 2 ที่นั่งมาให้แบบนี้นะคะ ขนาดกระทัดรัดเหมาะกับพื้นที่ของห้อง มีโต๊ะมาให้แล้วก็ช่องแสงเนี่ย จะได้เป็นบานใหญ่นะคะ ตัวบานเนี่ยเป็นบาน fix แล้วก็มีบานกระทุ้งไว้สำหรับเปิดระบายอากาศได้ ติดกันนะคะก็จะเป็นส่วนของระเบียงภายนอก ซึ่งระเบียงของห้องนี้เนี่ยจะไม่กว้างมาก แต่เนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเหลือพื้นที่ไว้วางเครื่องซักผ้าเนี่ยเราก็เลยสามารถวางราวตากผ้าตรงนี้ได้อย่างเต็มพื้นที่ค่ะ ส่วนคอมเพรสเซอร์แอร์เขาก็ยกขึ้นไปไว้ข้างบนเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ชมรายละเอียดโครงการห้องตัวอย่างกันไปครบแล้วนะคะ เราไปสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โครงการนี้จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดวิวแม่น้ำเจ้าพระยา หรือว่ามองหาที่อยู่อาศัยย่านบางโพประชาราษฎร์ที่มีราคาไม่แพง อยู่ในทำเลที่ได้บรรยากาศชุมชนดั้งเดิม ใกล้สถานศึกษาหลายแห่ง หาของกินของใช้ได้สะดวก แล้วก็สามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวก โดยคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยจะมีตัวเลือกเลี่ยงรถติดหลายเส้นทาง และที่สำคัญคือใกล้ทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกที่สามารถวิ่งเข้าเมืองได้สะดวกค่ะ ส่วนคนที่ใช้รถสาธารณะทางโครงการจะมี shuttle bus รับส่งที่ MRT เตาปูน แล้วในอนาคตหลังจากที่ MRT บางโพเปิดใช้งาน ก็สามารถนั่งเข้าเมืองไปทำงานแถวสีลมได้สะดวกค่ะ ส่วนจุดเด่นอีกอย่างของโครงการนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของส่วนกลางที่เขาให้มาเยอะและเขาทำออกมาดีเลยนะคะทำให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยดูร่มรื่น แล้วก็มีความสงบเป็นส่วนตัว รวมถึงได้วิวบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยค่ะ ส่วนแพ็กเกจห้องก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ตั้งแต่ไซส์สตูดิโอที่อยู่คนเดียวได้ หรือว่าจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยที่สามารถอยู่เป็นครอบครัวขนาดกลางได้ ตัวห้องจะขายเป็นแบบ fully furnished ความสูงฝ้าเพดาน 2.7 เมตร สเปคของที่ให้เนี่ยมาตรฐานสมกับราคานะคะ เราซื้อแค่ของตกแต่งกับเครื่องใช้ไฟฟ้านิดหน่อยก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญก็คือห้องของโครงการนี้เนี่ยจะได้วิวของแม่น้ำเจ้าพระยาเกือบทุกยูนิตเลย แต่วิวเนี่ยก็จะแตกต่างไปตามมุมของห้องนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้วิวฝั่งโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็รัฐสภาแห่งใหม่ก็ให้เลือกห้องทางฝั่งทิศใต้ ซึ่งจะมีให้เลือกตั้งแต่ไซส์สตูดิโอเลยค่ะสำหรับราคาของโครงการนี้นะคะ เฉลี่ยทั้งโครงการจะอยู่ที่ 112,000 บาทต่อตารางเมตร ราคาห้องสตูดิโอเริ่มต้นที่ 1.89 ล้านบาท ห้อง one bed 44 ตารางเมตรที่กิ๊ฟพาชมในวันนี้ ราคาเริ่มต้น 2.65 ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ 55 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน และกองทุน 500 บาทต่อตารางเมตรค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด 600,000 บาท บวกกับโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถเข้ามาสอบถามทางโครงการได้โดยตรงค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจนะคะ อยากเข้ามาชมห้องตัวอย่างก็สามารถ walk in เข้ามาได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือถ้าอยากโทรมาสอบถามก่อนก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 1739 และ Line @chapter1condo ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมกันในครั้งนี้นะคะ ครั้งต่อไปเราจะพาไปชมโครงการไหน สามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ HOMENAYOO.com สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ